สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วอีกเช่นเคยค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ งวดนี้งวดใหม่แล้วนะคะ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเจ็ด คลิปที่คำแก้วจะนำเสนอในงวดนี้เนาะค่ะ ในคลิปนี้ก็คือปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินเนาะ ปฏิทินหลวงปู่สวงงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเลขเข้าตรงๆ ก็คือเข้าเลขหกสามสามหก คำแก้วแปลเลขปฏิทินให้ก็คือห้าสามหก แล้วเลขมันก็ออกหกสามเนาะค่ะ ก็เห็นชัดอยู่เห็นเป็นเลขสามแล้วก็เลขหก ก็หลายท่านก็น่าจะได้ดูคลิปเนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมา เลขถือว่าเข้าตรงๆปังๆ เดี๋ยวงวดนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเจ็ด เข้ากับเสียให้เบิงอีกเนาะค่ะ แล้วก็อย่างเช่นเคยค่ะ ก็คือให้เบิงทั้งตองงวดแล้วก็ข้ามงวด เพราะเลขปฏิทินมักจะออกข้ามงวดด้วยเนาะ ท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์ตัวเลขที่ท่านผู้ชมแนมเห็น ให้มาให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้เห็นนำเนาะว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขตัวไหน ตีเป็นเลขตัวไหนเนาะค่ะ เพราะว่าเลขปฏิทินมันจะไขว้กัน บางท่านก็แปลได้ บางคนก็แปลผิดเนาะ ก็ช่วยๆกันดูเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาแตกตรงๆปังๆ เดี๋ยวงวดนี้ก็มาลุ้นกันใหม่ค่ะ อันนี้งวดที่ผ่านมาเนาะ เข้าหกสามสามหก งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เข้าหกสามบน ข้างบนออกศูนย์หกสามเนาะค่ะ ก็ถือว่าเข้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ พร้อมๆกันเนาะค่ะ ว่าเห็นเป็นเลขตัวใดเนี่ยค่ะ ค่ะ มาเบิ่งเลขปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินเนาะค่ะ อันนี้ให้ดูแบบตรงงวดก่อนเนาะค่ะ ตรงงวดก็คือ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ค่ะ เลขออกตรงกับวันศุกร์ ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสามค่ะ เลขออกตรงกับวันศุกร์เนาะค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็มาดูแล้วก็อาจจะนำไปเปรียบเทียบกับเลขกำลังวันเบิ่งก็ได้เนาะว่ามันตรงกันบ่ค่ะ เลขที่เหลียวเห็นในช่องวันที่สิบหกก็ไม่น่าจะซับซ้อนเท่าไหร่เนาะค่ะ ข้างบนสุดแน่นอนน่าจะเป็นเลขแปดค่ะ แปดแน่นอน ตัวที่สองก็คือเลขศูนย์ เป็นศูนย์ก็ได้ เป็นเก้าก็ได้ หรือว่าเป็นสองก็ได้เนาะค่ะ สำหรับตัวตรงกลาง ส่วนข้างล่างสุดจะเป็นเลขเจ็ด เลขเจ็ดแน่นอนเนาะค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือข้างบนเป็นเลขแปด แล้วข้างล่างน่าจะเป็นเลขสาม ก็คือเป็นแค่เลขสองตัวก็คือแปดสาม เลขที่เหลียวเห็นในนี้มีทั้งหมดเลขแปด เลขศูนย์ เลขเก้า เลขสอง เลขเจ็ด แล้วก็เลขสามค่ะ ประมาณห้าหกตัวเนาะค่ะ เดี๋ยวคำแก้วจะจับให้เป็นเลขสามตัว แล้วก็เลขสองตัวเนาะค่ะ ท่านผู้ชมจะได้ซื้อง่ายๆเนาะ หางแรกน่าจะเป็นแปดศูนย์เจ็ดค่ะ แปดศูนย์เจ็ด หางที่สองก็คือแปดเก้าเจ็ด และหางที่สามก็คือแปดสองเจ็ด ที่ให้เป็นแปดศูนย์เจ็ด แปดเก้าเจ็ด แปดสองเจ็ด เพราะว่าตรงกลางเป็นเลขได้ทั้งหมดสามตัวเนาะค่ะ แล้วก็อีกหางหนึ่งสุดท้ายก็น่าจะเป็นแปดสาม เป็นเลขสองตัวเนาะ แปดสามค่ะ อันนี้คือปฏิทินหลวงปู่สวงแบบตรงงวดค่ะ สิบหกกุมภา เดี๋ยวเราไปเบิ่งแบบข้ามงวดค่ะ ข้ามไปหนึ่งมีนาคมหกเจ็ดค่ะ ค่ะ มาเบิ่งปฏิทินหลวงปู่สวงแบบข้ามงวดค่ะ ข้ามงวดหนึ่งมีนาหกเจ็ดค่ะ แบบข้ามงวดนี้คำแก้วก็จะตีให้แบบธรรมดาก่อนเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้เบิ่งลึกซึ้งให้ปานใดเนาะ ค่ะ เลขที่อยู่ในช่องวันที่หนึ่ง เดี๋ยวเห็นแบบชัดๆเร็วๆเลยก็คือเป็นเลขสาม เลขสามบนสุดเนาะ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็ดูได้เป็นเลขเจ็ดก็ได้เนาะค่ะ สำหรับเลขบนสุด แล้วก็ตรงกลางน่าจะเป็นเลขสอง แล้วก็อาจจะมีเลขสี่แล้วก็เลขหนึ่งทับกันอยู่เนาะสำหรับตัวกลาง แล้วก็ข้างล่างนี่เป็นเลขเก้าค่ะ เลขเก้าแน่นอนเนาะ เพราะฉะนั้นก็คำแก้วสิตีให้ทั้งหมดสามหางก่อนเนาะค่ะสำหรับข้ามงวด หางแรกก็คือให้ข้างบนเป็นเลขสามก็จะเป็นสามสี่เก้า หางที่สองก็คือให้ข้างบนเป็นเลขเจ็ดก็น่าจะเป็นเจ็ดสองเก้า แล้วก็หางที่สามให้ตรงกลางเป็นเลขหนึ่งก็น่าจะเป็นสามหนึ่งเก้าค่ะ ตีให้สามหางเนาะค่ะ เดี๋ยวคำแก้วสิไปสรุปใส่กระดาษให้เบิ่งพร้อมๆกันค่ะว่าตรงงวดตัวไหนแล้วก็ข้ามงวดตัวไหนค่ะ ค่ะ ก็ได้เบิ่งกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวง ตรงงวดแล้วก็ข้ามงวด ก็ไม่น่าจะเป็นตัวเลขที่สลับซับซ้อนหรือว่ายากปานใดเนาะคำเกี้ยวแปลใส่กระดาษมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็พิจารณาเนาะเลขปฏิทินหลวงปู่สวงค่ะ ตรงงวดเอา สิบหก กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ก่อนเนาะ ข้างบนน่ะเห็นชัดเลยค่ะว่าเป็นเลขแปด แต่ตรงกลางอาจจะเป็นได้ทั้งศูนย์ทั้งเก้าแล้วก็สองเนาะคำแก้วก็เลยจับมาให้ทั้งหมดสามหางก็คือแปดศูนย์เจ็ด แปดเก้าเจ็ด แล้วก็แปดสองเจ็ด อันนี้คือตรงงวดเนาะ แล้วก็อีกหางหนึ่งก็คือแปดสาม เป็นเลขสองตัวเนาะค่ะ แต่สำหรับเลขเรานี่ถ้าท่านผู้ชมนำไปตัดเลนก็อย่าลืมนำไปเล่นก็อย่าลืมตัดเลนนำเนาะ ส่วนมากมันจะออกสองตัว เหมือนงวดที่ผ่านมาให้ห้าสามหกมันออกหกสามเนาะค่ะ อันนี้ก็อาจจะตัดเป็นแปดเก้า เก้าเจ็ด อันนี้ก็เป็นแปดศูนย์ ศูนย์เจ็ด แปดเจ็ด สองเจ็ด แปดสอง จังสี่ค่ะ แต่ว่าเลขปฏิทินหลวงปู่สวงในงวดนี้บังเอิญเนาะค่ะ ไปตรงกับเลขแม่หญิง เลขฝันของคุณแม่หญิงที่ให้ต่องวดเนาะก็คือให้แปดศูนย์เจ็ด แปดสองเจ็ดเนาะ บังเอิญมันตรงกันเนาะค่ะก็ท่านผู้ชมพิจารณาลองดูสำหรับเลขปฏิทินหลวงปู่สวงอันนี้แบบตรงงวดเนาะค่ะไปตรงกับความฝันของแม่หญิงแล้วก็ตรงกับเลขหลายๆท่านอันนี้เก้าเจ็ดก็ตรงกับเลขสูตรของคุณพ่อดี ค่ะคุณพ่อดีให้สามเก้าเจ็ดเนาะอันนี้มันเป็นแปดเก้าเจ็ด แต่บางคนเขาบอกว่าเลขสามกับเลขแปด เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะสำหรับบางท่านคำแก้วเบิ่งจากที่คอมเมนต์มาเนาะค่ะสำหรับท่านที่คิดว่ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เนาะอันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆเนาะค่ะ เป็นความคิดเห็นของบางท่านเท่านั้นเนาะค่ะ แล้วต่อมาแบบตรงงวดแบบไปแล้วเนาะค่ะก็มาดูแบบข้ามงวด ข้ามงวดไปหนึ่งมีนาหกเจ็ด แป๊บๆเดียวสิฮอดเดือนมีนาแล้วเนาะค่ะ หนึ่งมีนาหกเจ็ดเนาะค่ะเลขข้ามงวดคำแก้วจะดูให้แบบธรรมดาก่อนยังบ่ทันเบิงลึกซึ้งบันไดเนาะค่ะเลขที่เหลียวเห็นก็คือสามสี่เก้า เจ็ดสองเก้าแล้วก็สามหนึ่งเก้า อันนี้หนึ่งมีนาหกเจ็ดลงให้เบิงเพื่อเป็นทางเลือก ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเก็บไว้เนาะไว้เปรียบเทียบกับเลขฝันแล้วเดี๋ยวคำแก้วจะลงเลขปฏิทินจีนนำเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะคลิปนี้เป็นหลวงปู่สวงไปก่อนเนาะ ค่ะหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ปู่ผู้บันดาลโชคลาภหลายต่อหลายครั้งที่ได้ โชคได้เลขจากการขอโชคหลวงปู่สวงจากเลขปฏิทินจากความฝันที่มีคนที่ฝันแม่นฝันถึงเนาะเลขก็ออกหลายรอบก็คือหลวงปู่นี่ บันดาลโชคลาภอีดีแต่ยังว่าล่ะค่ะโชคลาภก็ต้องมาคู่กับการทำบุญทำทานเนาะค่ะก็ท่านไหนที่ ยังไม่เคยถือเลขเลยก็ ขอให้ถูกในงวดนี้เนาะค่ะทุกคนก็อยากได้เงินเทวดาเนาะค่ะอยากถูกคำเกี่ยวนี้ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ทุกงวดค่ะเห็นเขาบอกว่าศรีสะเกษเนี่ยเป็นดินเด่นของรางวัลที่หนึ่งมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวด งวดที่ผ่านมานี่สิบสองล้านสองราย อยู่แถวในเมืองศรีสะเกษเนาะ บ่หอดคำเกี่ยวจักเทียค่ะก็รออยู่เนาะค่ะก็หวังว่าจะให้ เอฟ ซี ช่องเขยอีสานใต้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะแล้วก็ตัวคำแก้วก็อยากถูกเหมือนกันเนาะก็หาแนวทางช่วยกันเนาะก็อาจจะมีแนวทางที่ท่านผู้ชมชอบดูบ้างไม่ชอบดูบ้างก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะบางท่านอาจจะไม่ชอบเลขฝันก็ ก็ ช่วยดูเผื่อจะเป็นเลขที่ถูกใจบางท่านอาจจะไม่ชอบเลขสูตรก็ ลองเปิดใจดูเนาะบางทีเลขเขาก็เข้าตลอดเหมือนกันเซียนตองพ่อวุฒิคุณยายจังสีเลขเขาก็เข้าอยู่เรื่อยๆเนาะเซียนตองให้มานานแล้วหลายงวดแล้วเพิ่งหลุดงวดเดียวคืองวดที่ผ่านมา ที่ผ่านมานั้นเข้าตลอดเข้าสู้งวดก็ว่าได้ เลขจับก็เข้าเลขวิ่งเข้าอยู่แล้วสำหรับเลขวิ่งเนาะแล้วเพิ่งหลุดงวดเดียวก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ตามต่อไปเนาะ พอวุฒินั้นให้สี่งวดเข้า สองงวดเนาะให้สี่เข้าสองก็ถือว่าแม่น ค่ะก็คือให้เข้างวดเว้นงวดงวดที่ผ่านมาไม่ได้เข้าเนาะงวดนี้ไม่แน่ งวดที่ผ่านมาก็ไม่ถือว่าหลุดเพราะว่าให้หกสามล่างแต่มันไปออกบน ก็ถือว่าจับถูกตัวแล้วเพียงแต่ว่า พ่อวุฒิเขาจะเน้นบนเน้นล่างให้ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีงบประมาณหลายเนี่ยก็สามารถซื้อกันบนกันล่างได้ด้วยก็ได้เนาะ ค่ะก็ฝากไว้เพื่อพิจารณาอย่าลืมแคปหน้าจอ ตัวเลขที่คำเกี่ยวเขียนให้เนาะสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวง สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านโชคดีรวยรวยรวยนะคะสวัสดีค่ะ